大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอร สอนจีนวันนี้กับ
H S K หกวันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 串 chuàn อยู่ใน H S K หก เป็นคำกริยาแปลว่า ร้อยเข้าด้วยกัน เป็นคำนาม แปลว่า สิ่งที่ร้อยเข้าด้วยกัน และสามารถเป็นคำลักษณนาม แปลว่า พวง หรือ ไม้ ได้อีกด้วย เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง妹妹把珍珠串成项链。妹妹把珍珠串成项链。น้องสาวนำไข่มุกมาร้อยเป็นสร้อยคอ ตัวอย่างที่สอง你喜欢吃猪肉串还是鸡肉串？你喜欢吃猪肉串还是鸡肉串？คุณชอบกินเนื้อหมูเสียบไม้หรือเนื้อไก่เสียบไม้ ตัวอย่างที่สาม我要一串糖葫芦。我要一串糖葫芦。ฉันเอาถังหูลู่หนึ่งไม้ ตัวอย่างที่สี่这串葡萄很甜。这串葡萄很甜。องุ่นพวงนี้หวานมาก และตัวอย่างที่ห้า这串钥匙不是我的。这串钥匙不是我的。กุญแจพวงนี้ไม่ใช่ของฉัน แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน